ตรงไง ปากกาล้วนๆครับ นี่ ไปไทยเย่ เอาตรงนี้ ไปไทยเย่ ไปไทยเย่ตรงนี้ครับ โอ้ มาแบบ <laughs> ขี้ตมเต็มหนึ่ง มาเด้อครับ มาเก็บปลาขี้ขาดน้ำกัน ครับสวัสดีครับ พ่อกันมือได้สวิงครับอยู่หน้าแพนด้าครับแพนด้ากำลังขาดหน้า มาเบิ่งมึงนี้ครับปากกาไหม นี่ นี่ ดิ เบิ่งกระคุนี่กับผสมนี่ ปากกาไปไทยก็ได้ แต่ตัวใหญ่ เสร็จแล้วกระคุได้มีปลาอีไทย นี่เด้นี่เด้ปลาอีไทย นี่ เด้ ไป แพนด้าก็มาครับพอดีแพนด้าเลิกโรงเรียนพอดีครับ เพิ่นได้ปลาหลายเพิ่นเลยโทรบอกมา เล่นขี้ตมครับมาเล่นขี้ตม นี่ครับ ปากกา โอ้ ปลายัง นี่ไป นี่ เสร็จละ โอ้ยดี ได้ โอ้ครับ ได้แล้วได้แล้ว สะสมแต้มแล้วพี่พูดนะ โอ้ย นี่ครับ
พูด แม่จะไปจักเอาไหนจะส่วนนั้น เวลากับไว้
ปากกาครับตัวใหญ่ นะครับ
นั่นในใส่ถุงเท้าบ่ เที่ยวอยู่เพียงหลายคู่อยู่
ปากกาล้วนๆครับ นี่ อัปเดตผลงานพระดาได้ตัวเลย
ก็ได้
หายมีลาเดี๋ยวก็เห็น อะไรล่ะ โอ้
โอ้โอ้โอ้
ไปใส่จ้อย
ปากเกาเฮียเด้อ
เดี๋ยว ว้าวตัวบักใหญ่นึงไหม
รอบหน้าถ้าเบิ่งเงินนะ
คือมาเต้นกัน
โอ้ยไปชวนเอามันก็ได้แต่ตุ่มแล้วเนาะ
ไหนขนาดใส่ ขนาดแต่ไปไทย
เดี๋ยว
ประธานจอย
ไม่เห็น
ประธานจอย
โตเป็นตาสะอ่อนเนาะสู
ก็ตัวใหญ่
เอาปลาซิวบ่ เอาปลาซิวบ่ โอ้ยอย่าเอาของมันจะเน่าก่อน
ตรงไง ไปไทยไง ไปตรงนี้ ไปไทยไง ไปไทยไงตรงนี้ครับ โอ้ มาแบบ <laughs> กี่ตมเต็มหนึ่ง มาเด้อครับ มาเก็บปลาขี้ขาดน้ำกัน มาเพื่อนได้มาแม่ตรงใหญ่หนึ่ง
พูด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 ยังสิ
ปากกา จะสวนไหม ไปไทยไง
เจ้ามันรุ่นหลังเขียวไปเลย
พี่ โอ้ เอาไปหน่อย
ต่อ ต่ออีกตัวนึงก็มี อ๋อเฮีย
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวรถก็มาอีกดอก โอ้ยเฮียอีกแล้ว
อ๋อ จะสวนครับ ใช้ได้นะบัว โอ้พวกเนี้ย เป็นว่าผีเลย นะครับ ตรงไง ใส่เอาเบิ่งดู ใส่ ปลา นี่ ปลาเค็งนี่ ปักมือกัน
ที่ตัวนึงถึงมาคือว่า
<laughs> ปักมือกันปะ
น้ำพัดถึงจังอยู่
มาพี่มาพี่ครับมาพี่ รอบแรกครับ โอ้สวนไหม ไป <laughs> ไปรุ่นน้ำกันอีกรอบสองครับ มันกำลังขาดอีกรอบสอง ไปครับรุ่นอีกครับม่วนว่าล่ะครับ ขั้นม่วนละกดไลค์ให้เด้อครับกดไลค์ให้แน่กดแชร์ให้น้ำขั้นมากอีหลีกับติดตามไปว่าครับ โอ้ขี้ตมเต็มหมวกนึง ไปหาอีกครับ ลงไปเล่นขี้ตมอีกรอบครับ ทันครับ ปากกา ไปเบิกฟังคุณบ่ นำเบิกฟังคุณบ่ ปากกาใหญ่ครับ นี่ ปากกาใหญ่
นี่ไว้ใส่
ค่ะเพิ่น มียาหลายคน
อะไร เมื่อยเรียนเลย
<laughs> ไงเรียนแล้ว
ทำพ่อไปเก็บเห็ด
ที่ได้ป่าไหมปลาปากกา
<laughs> คือจะแพงหลังมันฟูไปหน่อยนึง
เห็นแตะแผงหลังมัน
มันเหงารถแหละ
โซดูโซดูตัวใหญ่วะน่ะ
มันฝากมือ
กลาง
ยิกหัวมันน่ะเออยิกของหัวมันน่ะ
โอ้ยมัน
เดี๋ยวมันดินได้
จะปักมือ มันจะปักมือ
เขาแข็งแรง
ปักมือเลือดออกเลย
ก็ปะ <laughs> เป็นระยานเนาะ
รัดแกพี่กันนะ
นี่ไหนมันไงกี่
โอ้ โหหลาย
มันบ่มีตัวไข่
รอบนี้เงียบครับต้องใช้เรือหน่อยแล้ว
ได้อยุตีนนี่แม่น่ะ
โอ้ โอ้ยกระเดือก
ปลากระเดือก
มันสิตายเอา
สงสัยสิเหลือหน่อยแล้วครับ
มันเอามันยังแม่บ่ฟอมเอาเนาะ
ปลาเดือด พี่แกด้านเอาบักหลายหนึ่งไหมแล้วตัวใหญ่ไหม
ขอน
มาขอนไปขอนแกนั่นครับ
แต่ว่ามันอันน้ำมันลงทางนั้นมันก็สิไปลงน้ำ
มาลุ้นน้ำกันอีกแล้วครับใส่
น้อยก็แล้วล่ะ
โอ้นี่บ่ว่าแม่นกอหญ้านี่ นี่นะ วัวยานี่
หญ้าเขียวๆนั่น ไปต้มส้มก็แซ่บอยู่เด้อ
เอานี่ออกค่ะ
เมื่อยแห้งครับ นั่งเศร้าเมื่อย อีหมอยานเหยียบน้ำเนี่ย
เอ้าไม่สิบ่ย่านหยังเฮ็ดที่ไหน
มาเบิ่ง สรุปผลงาน แต่สะอวนไหมครับ ปากกาล้วนๆไหมครับ ขึ้นมาเนาะขึ้นมาจากห้วย
มันก็บ่กัดกันดอก
ไปเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศขาดให้หน้าไป เบิดแล้วล่ะปานนี้
ยังอยู่เอาบ่เบิด เอาบ่ทัน เรื่องนี้สองสาม
อื่นมีอีกอยู่บ่
หุ้ยบ่มีแล้วเนาะ
พูดตัวหนึ่งพูนบักไก่หนึ่งพูน
อื่นสิมีได้มีแต่น้ำสิใสสิมาดำหน้าน่ะ
บักไก่ นี่เด็กของแพนด้า
เอามื้ออื่นคือบ่มี
นี่เด็กผลงานแพนด้าครับ
บ่ละสิ
ว้าวแพนด้าก็ได้บักหลายตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็ได้หลาย
เอามาแม่จ้ะ
อ่ะ <laughs>
นี่สุดๆนี่สุนายม่อนมันมักแน่จังสิ
เอา
โอ้ยอย่าไปเฮ็ดลากที่ตูม แม่ก็สิแล้วจะเล็บไม่เก็บเลย มันก็ได้หน่อยๆเลยว่าเอาไปลักซุกเอาโลด เบิ่งกันไปเฮ็ดกิน
ขั้วตาย
ใส่ไปเฮ็ดโลด อันนี้บ่คั่วตากดอกเมื่อยสิไป เฮ็ดไว้ทำหมกหม้อ
โอ้
มันอยากหนึ่งก็สิหนึ่ง
เอาก็เต้นดีแถปลาตัวนี้
มันบ่ตายมันก็จั่งซั้นล่ะเนาะ
เอาตัวอื่นก็ได้วะนั่น
มันสิลงน้ำเด้ของเก่ามันเด้ ยามเกี่ยวข้าวเขาลางเทื่อหัวเสียบเกเดกระดายเด้ปีใดอันน้ำแห้งมันแก่มันบ่ได้ไป
โอ้ปลา <laughs> ปลานี่
ปลาไข่ มันหั้งบ่มีไข่มันไข่ออกเบิดแล้วมันเก็บเลย ปกติมันสิท้องไข่อ่องลองอ่องลองมันจาง มันไข่ออกมา
พอดีไปให้มีคน
เอาไปให้ยาย
ปี เราจะปีกินแรงมัน
ตัวมันใหญ่กับปี ลุกขึ้นมาพี่บักหอยนั่น
เออมกหมอกระแสบไหมเนาะ
หมกหมอยังว่าคั่วเอือบไว้จักมื้อนึงซะก่อนจักหมกหม้อแหม มันจั่งแซ่บ
มกหมอปากกา
มันหอมดีเด้
คงไงเลยครับ
แม่ว่าสิคั่วหมกหม้อเนาะ
ไปล้างตัวก่อนครับ
พูดไปลงล่างตัว
ขี้ตมเต็ม
ปลาบัวเขาเคยมาเอาก็จักแม่นหยัง <laughs> น้ำท่วมมัน
ไปลงนั่งน้ำปลาบัวบ่
เออก็ลงนี่ตัว
ไปล้างตัวครับแม่พนักเสียนดำหน้าอยู่
มื้ออื่นพู้นแหล้วบ่ดำแหละ
คือคาดไว้มือจะสีดำบ่
เออมื้ออื่นพู้นแหล้วขี้ตมนอนพู้น
มือสีดำครับ
มื้อนี้บ่เฮ็ดแล้วก็สิเมือคือกัน
เบิ่งบรรยากาศรอบๆกันครับ
<laughs> ก็สิเมือคือกันล่ะบัดนี้ รถเมือคือกัน
ไข่หอยเชอรี่ครับ โอ้หายากกันนี่เพิ่น เลี้ยงขายมาเนี่ยหอยเชอรี่นี่ เห็นไหมครับ
แล้วหนู
<laughs> มองอึดก็จะเลี้ยงขายมาเนี่ย
ก็นี่
ขึ้นไปจากน้องเลยครับพอดีน้ำหลวดปลา บัวเนาะ ครับผลงานวันนี้ ข้าวเดียวเมื่อยแห้งครับ <laughs> นี่ ตะกร้าเพนด้า ลกกาแล้ว เพนด้าเลิกโรงเรียนพอดีครับมา หาปลาขี้ขาดเนาะว่าเล่นขี้ตมยามมื้อแลงครับ บางเช้านี่ก็ไปเก็บเห็ดครับ ยามมันมื้อแลงมาเล่นน้ำขี้ตมไป จังไรก็ขอบคุณหลายๆครับ จังพอกันใหม่มื้อหน้าครับสวัสดีครับเพนด้ามาสวัสดีเพิ่นแหน่ เร็วๆๆล้างตัวแล้วบ่ น้ำขัดตา มาเร็วๆสวัสดีเพิ่นนะ มื้อหน้าจะพาเพิ่นไปเก็บเห็ดเร็วๆ <laughs>
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีน้ำกล่องไงแม่เนาะ
บ๊ายบาย <laughs> แม่ว่าพี่ นั่นก็จ้องไว้นี่